พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆ กับผมพงศธร ลีลาประชากุลทาง YouTube EDGEinvest ในรายการ AROUND THE GLOBE สัปดาห์นี้ผมขอเปิดคลิปด้วย Fun Fact 3 อันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันแรกคุณรู้หรือไม่ว่าญี่ปุ่นตอนนี้เป็นประเทศเดียวในโลกที่ใช้ดอกเบี้ยนโยบายติดลบอยู่นะครับ Fun Fact อันที่ 2 คุณรู้หรือไม่ณตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีหนี้ต่อ GDP มากที่สุดในโลกนะครับ แตะเกินกว่า 200% ไปแล้ว และครึ่งหนึ่งในนั้นคนที่ให้ทุนทรัพย์นั้นก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นนั่นเอง Fun Fact อันที่ 3 นะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าขนาด QE ที่ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ใช้นั้นคิดเป็น 4 เท่าเมื่อเทียบกับเฟดและ 2 เท่าเมื่อเทียบกับ ECB สัปดาห์นี้คุณอยู่กับผมนะครับพงศธร ลีลาประชากุล ถามว่าทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่องญี่ปุ่น โดยเฉพาะธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยครับ เพราะว่าจริงๆมันมี implication กับการลงทุนหลังจากนี้ไปมหาศาลเลยนะครับ ญี่ปุ่นนะตอนนี้ถือว่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่ใช้นโยบายทางการเงินที่อลุ่มอล่วยและผ่อนคลายที่สุดในโลก แต่สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเล่าไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเลยนะครับ ณ ตอนนั้นเองทุกอย่างก็ดูปกติดีเนี่ยครับ แต่กลายเป็นว่าการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ เนี่ยออกมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะครับ ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นตัดสินใจปรับกรอบ yield curve control ขึ้น จากเดิมตั้งใจให้ bond yield 10 ปีของเขาเองเนี่ยอยู่ในกรอบบวกลบ 0.25 โดยประมาณนะครับ กลายเป็นว่าเขาเอากรอบเนี่ยขึ้นอยู่ที่ 0.5% ตลาดตกใจเลยครับ ไม่คิดมาก่อนนะครับว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเองเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินแบบนี้ ถามว่า yield curve control คืออะไรนะครับ ก็ถ้าสรุปไวๆสั้นๆ ก็คือว่าการตั้งกรอบให้ bond yield ของประเทศตัวเองเนี่ยไม่ให้สูงเกินกว่ากรอบนี้ วิธีการก็คือถ้า bond yield มีแนวโน้มว่าจะสูงใช่ไหมครับ ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็จะเข้าไปซื้อพันธบัตรเพื่อกดให้ yield เองเนี่ยยังอยู่ในกรอบ แต่ด้วยการที่ yield curve control นี้มีการปรับเปลี่ยนในช่วงการประชุมเดือนธันวาคม แบบสร้างเซอร์ไพรส์กับตลาดนะครับ ตลาดตอนนี้ก็งงเลยครับว่า BOJ หลังจากนี้จะมีนโยบายทางการเงินและท่าทีเป็นอย่างไร ซึ่งเหตุผลง่ายๆนะครับของธนาคารกลางญี่ปุ่นที่ให้มาก็คือว่าเราต้องการเข้าไปแก้ไข market functioning ปัญหาของ market functioning ก็คือว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยไปเจอกับสภาวะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นเข้าซื้อพันธบัตรหนักจริงๆนะครับ หนักจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของหนี้ประเทศตัวเองเนี่ยถือโดยธนาคารกลางประเทศตัวเองนะครับ หนักจนกระทั่งบาง issue ของหนี้ประเทศตัวเองเนี่ยถือเกินเกือบ 100% เข้าไปแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นใช่ไหมครับ แล้วด้วยการที่เขามีการปรับเปลี่ยนแบบสร้างเซอร์ไพรส์กับตลาดนี้ กลายเป็นว่ามันเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเนี่ยครับ bond yield นี่คือขึ้นรัวๆเลยนะครับ ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ต้องเข้าไปซื้อเพิ่ม เอาแค่เดือนธันวาคมเดือนเดียวเนี่ยครับ สิ่งที่ BOJ ต้องเข้าไปซื้อนะครับเพื่อไม่ให้ bond yield เนี่ยมันหลุดกรอบที่เขาตั้งเป้าไว้ที่ 0.5% บวกลบเองเนี่ยซื้อถึง 16 ล้านล้านเยนนะครับ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องต่อไปนะครับก็ต้องขอเท้าความไปไกลหน่อยนะครับไม่นานมานี้เอง 10 ปีที่แล้ว ธนาคารกลางญี่ปุ่น ตัดสินใจใช้นโยบาย QE นะครับ แต่ภาษาของเขาเองเนี่ยใช้ว่า QQE นะครับ ก็คือ QE ปกติเนี่ยแหละ เพื่อเข้ามาต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อต่ำนะครับ แล้วเขาก็มีการปรับเปลี่ยน มีการขยาย QE เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2016 นะครับ ได้สร้างความประหลาดใจให้กับตลาด เพราะว่ามีการใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบนะครับ ไปจนถึงนโยบาย yield curve control เนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้ด้วยการที่เราเห็น dynamic ของตลาดนะครับ ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายรัวๆ แรงๆแล้ว เฟดมีการหยุด QE ไม่พอ มีการใช้ QT เข้ามาอีก หนำซ้ำเองปัญหาเงินเฟ้อก็เป็นประเด็นเนี่ยครับ คำถามก็คือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหลังจากนี้จะยกเลิก yield curve control แล้วจะยกเลิกดอกเบี้ยนโยบายที่ติดลบอยู่หรือเปล่า ย้อนหลังกลับไปนะครับ ไม่ไกลเลย ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ตลาดปั่นป่วนมากในช่วงเดือนธันวาคมหลังการประชุมนโยบายทางการเงินของญี่ปุ่นที่ตัดสินใจขยับกรอบ yield curve control ขึ้น แต่ไงกลายเป็นว่าการประชุมนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นประจำเดือนมกราคมที่ผ่านมาไม่กี่สัปดาห์เนี่ยครับไม่ทำอะไรเลยนะครับ ตลาดก็งงเลยครับว่าเอ๊ะต้องการอะไรนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนถัดไปจะเป็นใคร หลักๆแล้วก็คือคุโรดะนะครับผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนปัจจุบัน ซึ่งดำรงตำแหน่งมานี่คือจะ 10 ปีแล้วนะครับ ตัดสินใจ retire นะครับไม่สานต่อคือถ้าย้อนกลับไปดูอายุตอนนี้แกก็จะ 80 แล้วนะก็ถือว่าไม่หนุ่มเหมือน 10 ปีแล้วนะครับณตอนนี้ตลาดจับตาดูนะครับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นที่ภายใต้การบริหารของคิชิดะนี้จะเลือกใครเข้ามา ซึ่งมันก็มีอีเวนต์ซอยย่อยเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับแต่ก่อนที่จะไปอีเวนต์ซอยย่อยเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนนี้แคนดิเดตที่ตลาดคุยกันเนี่ยว่าจะมาเป็นผู้ว่าคนถัดไปมีชื่อเรียงนามอะไรบ้าง ขอไปที่คนแรกก่อนเลยนะครับ คนแรกชื่ออามามิยะ คนคนนี้ตอนนี้ตลาดเชื่อว่ามีโอกาสจะได้เป็นผู้ว่าด้วยสัดส่วนมากที่สุดนะครับอามามิยะปัจจุบันอายุก็ต้องถือว่าหนุ่มกว่าคุโรดะนะครับ 68 ปีเท่านั้นเอง <laughs> ต้องบอกญี่ปุ่นนี่คือคนคึกคักมากเลยนะครับ อายุเยอะนี่ไม่ได้หมายความว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ คึกคักกันทุกคนนะครับ ถือว่าเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญมากๆของคุโรดะนะครับ ไม่ว่าคุโรดะเองเนี่ยจะใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายสุดๆเองเนี่ยก็ต้องมาถามอามามิยะนะครับเพื่อใช้ข้อมูลในการ back up และ support ตลาดก็เชื่อว่าถ้าได้อามามิยะมาเองเนี่ยอย่างน้อยท่าทีที่ผ่อนคลายน่าจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอย่างไม่สำคัญนะครับ คนที่ 2 ชื่อนากาโซะนะครับ คนนี้ก็อายุพอๆกับอามามิยะนะครับ 68-69 ปีนะครับ คนนี้ต้องบอกว่าคร่ำหวอดมากๆ ในแวดวงทางการเงินนะครับ เคยเขียนหนังสือนะครับที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของญี่ปุ่น แล้วก็ญี่ปุ่นที่ไปเจอกับภาวะหนี้ครั้งใหญ่จนกระทั่งเศรษฐกิจเองเนี่ยเข้าสู่ภาวะเงินฝืดเรื้อรังนะครับ ซึ่งนากาโซะคนนี้ปัจจุบันก็ได้คะแนนนิยมที่ตลาดสำรวจกันมาเป็นอันดับ 2 นะครับ เคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นมาก่อนหน้า และคนถัดมานะครับไฮไลท์เลยอยู่ดีมาจากไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ได้คะแนนนิยมเป็นอันดับ 3 คนคนนี้ชื่อยามากุชินะครับ อายุ 71 ปี คนนี้ถ้าได้มาต้องบอกว่า นโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายอาจจะกลับทางมาเป็นรัดกุมทันทีนะครับ เพราะว่าจากข่าวที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ในมุมต่างๆเองเนี่ยมีแนวโน้มไม่เห็นด้วยนะครับกับการใช้นโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายแบบสุดขั้วแต่ก็ต้องบอกว่ายังคง too soon ที่จะไปตัดสินใจนะครับยามากุจิคนนี้อาจจะเห็นว่าเข้ามาเป็นอันดับ3นะครับแต่ถ้าดูจาก poll survey เองเนี่ยตอนนี้ได้คะแนนอยู่เพียงแค่ 8% นะครับที่ตลาดให้การโหวตเข้ามาคนที่ยังนำอยู่คืออามามิยะนะครับคะแนนนี่คือเกือบไป 70% เลย ก็ยังคงถือว่าโล่งใจได้ระดับหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะเห็นนโยบายของธนาคารกลางญี่ปุ่นเองเนี่ยสานต่อในท่าทีที่ผ่อนคลาย แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ามีอีเวนท์ที่สำคัญหลังจากนี้เช่นเดียวกัน ณ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่บริษัทต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยเจรจาต่อรองเรื่องค่าแรงนะครับว่าปีนี้จะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีการเปิดเผยกันเองเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่ตลาดจะไปเห็นนะครับว่าการเจรจาค่าแรงของญี่ปุ่นปีนี้จะขึ้นเท่าไหร่เองเนี่ยมันมีอีเวนท์ที่สำคัญนะครับ วันที่ 10 มีนาคมจะเป็นการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่น เพื่อกำหนดนโยบายต่างๆ เป็นครั้งสุดท้ายของคุโรดะนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะสั่งเสียอะไรหรือเปล่า ก่อนที่จะไปเจอการประชุมสมัยถัดไปของผู้ว่าการคนใหม่ตามแคนดิเดตที่ตอนนี้ตลาดคุยกันไว้และผมหยิบยกมาให้ 3 คนนี้นะครับ ประเด็นถัดไปที่เราจะมาคุยกันนะครับ สาเหตุที่ตลาดกังวลว่ากำลังเข้าสู่จุดอวสานของนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายแบบสุดขั้วของ BOJ นั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร มาที่เรื่องแรกนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ปัญหาเงินเฟ้อจากเดิมที่เคยเป็นเงินฝืด ตอนนี้นี่คือไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าข้อมูลเงินเฟ้อญี่ปุ่นล่าสุดเองเนี่ยถ้าว่าจาก Core CPI ตอนนี้สูงที่สุดในรอบหลายสิบปีนะครับ ขึ้นมาแถวๆ 4% แล้ว ถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่าเป้าหมายที่ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยตั้งไว้ที่ 2% นะครับ และไปดูมุมไหนก็ตามเองเนี่ยต้องบอกว่าเงินเฟ้อตอนนี้มีโมเมนตัมเชิงบวกนะครับ อาจจะเอาลงไม่ง่าย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็น incentive หนึ่งที่ตลาดกังวลจริงๆ ว่าอาจจะทำให้ท่าทีของธนาคารกลางญี่ปุ่นจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนให้ผ่อนคลายน้อยลงนะครับ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของการเจรจาค่าแรงนะครับที่ผมเล่ามา ตอนนี้เจรจากันอยู่นะครับ ผลจะเปิดเผยเนี่ยประมาณกลางเดือนมีนาคม ปัจจุบันนี้ดูจากหลายๆมุมนะครับบ่งชี้ว่าค่าแรงของญี่ปุ่นปีนี้มีโอกาสเร่งตัวขึ้นเร็วกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับ มาที่สหภาพที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นก่อนนะครับ Japan Trade Union Confederation หรือว่า Rengo เองเนี่ย Voice ออกมาแล้วนะครับว่าปีนี้อยากจะเห็นค่าแรงเนี่ยบวกขึ้นมา 5% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งโดยสถิตินะครับอาจจะเห็นว่า 5% เองเนี่ยดูสูงใช่ไหมครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันจะต้อง discount นิดนึงนะครับ สิ่งที่ขอมาทั้งหมดไม่ใช่ว่าจะได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี gap ลงมาอยู่ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะได้ประมาณเพียงแค่ 3% ตัวเลขที่ 2 ที่น่าสนใจนะครับ เริ่มเห็นหลายบริษัทขนาดใหญ่เองเนี่ยประกาศขึ้นค่าแรงให้กับพนักงานบริษัทตัวเองรัวๆเลยนะครับ ขอที่บริษัทแรกก่อนนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆ Daiichi Life นะครับ เป็นบริษัทประกันที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของญี่ปุ่นนะครับ ประกาศขึ้นค่าแรงเนี่ยทีเดียว 5% นะครับ เป็นการปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1995 นะครับ โอ้โห บางคนอาจจะยังไม่เกิดเลยนะครับ ทำไมบริษัทนี้นี่คือใจร้ายจังเลยนะครับ ไม่เคยขึ้นเงินเดือนเลย บริษัทถัดมานะครับ เป็นบริษัทประกันที่ใหญ่ที่สุดตามรายได้ของญี่ปุ่นเขานะครับ Nippon Life Insurance มีแผนนะครับ ยังไม่ได้ปรับนะครับ มีแผนว่าจะขึ้นเงินเดือนทีเดียวเนี่ย 7% โอ้โห นี่เห็นแล้วก็ตกใจเลยนะครับ บริษัทถัดมานะครับ บริษัท Suntory Holdings ทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงเครื่องดื่มทั่วไปเองเนี่ยมีแผนจะขึ้นค่าแรงให้กับพนักงาน โดยเฉลี่ยรวมกันประมาณ 6%นะครับ และสุดท้ายอันนี้ผมว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ บริษัท Fast Retailing คนที่ทำแบรนด์ Uniqlo เนี่ยครับมีแผนว่าจะขึ้นเงินเดือนเองเนี่ยตัว top line นี่คือ 40%นะครับสำหรับคนที่เพิ่งจบใหม่แล้วก็เข้ามาทำงานให้กับบริษัทตัวเอง เห็นตัวเลขแบบนี้นี่คือแหมมันก็เป็นการสะท้อนภาพนะครับว่าปัจจุบันนี้ปัญหาเงินเฟ้อเองเนี่ยมันถาโถมเข้ามากับทุกประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยครับที่เจอปัญหาเงินฝืดมาอย่างยาวนานและเรื้อรังมาก จนกระทั่งบริษัทต่างๆเองเนี่ยอาจจะถูก pressure จากลูกจ้างของบริษัทตัวเองนะครับว่าให้ขึ้นเงินเดือนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 เหตุผลหลักนะครับที่ตลาดเก็งกันว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะต้องปรับท่าทีให้ผ่อนคลายน้อยลงจริงๆ ประเด็นถัดมาที่เราจะมาคุยนะครับ ประเด็นคือ implications ถ้ามีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินของญี่ปุ่นอย่างที่ผมเล่านะครับ ตอนนี้สิ่งที่ตลาดจับตาดูนโยบายหลักๆ ก็คือนโยบายดอกเบี้ยติดลบเนี่ยครับ ตอนนี้ติดลบอยู่ 0.1%กับนโยบาย yield curve control ที่ไปวางกรอบ bond yield ตัว 10 ปีของญี่ปุ่น ตอนนี้กรอบอยู่ที่ 0.5% บวกลบนะครับ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ดีกรีการ Impact มันก็จะแตกต่างกันเนี่ยครับ ว่าจะออกมา dovish มาก หรือว่ากลับมา hawkish แบบทันที แน่นอนนะครับ ญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศขนาดใหญ่หนี้สินเนี่ยกว้างมาก ๆ อย่างที่ผมเล่าไปนะครับ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ GDP แล้วด้วยการที่ดอกเบี้ยมันต่ำมาก ๆ แบบนี้แล้ว ถ้าเขาขยับปุ๊บเองเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับทั้งโลกนะครับ implications เนี่ยมีเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินทิศทาง fund flow ดอกเบี้ยทั่วโลก ไปจนถึงตลาดหุ้นด้วยนะครับ implication แรกที่จะมาคุยกันนะครับ เรื่องของค่าเงินก่อนเลย ถ้าธนาคารกลางญี่ปุ่นตัดสินใจที่จะยกเลิก yield curve control ยกเลิกดอกเบี้ยนโยบายติดลบนี้ มีโอกาสที่จะเห็นค่าเงินประเทศตัวเองแข็งค่าขึ้นนะครับ อันนี้ชัดเจนมาก ๆ เพราะก่อนหน้านี้supply ใหม่ที่ทาง BOJ เติมเข้าไปนั้น ก็มีส่วนช่วยทำให้ค่าเงินตัวเองอ่อนค่า แต่ด้วยการที่ตอนนี้มันกลับทางกันนะครับ อาจจะเห็นค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่าทันที แต่ก็จะมาที่ประเด็นถัดไปนะครับว่าทิศทาง fund flow นั้นมีส่วนเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ค่าเงินเยนแข็งค่า เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเห็นว่าทิศทางของนักลงทุนประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นขาใหญ่หรือว่าขาเล็กเองเนี่ยขนเงินไปลงทุนออกนอกประเทศเยอะมากนะครับไม่ว่าจะไปลงทุนหุ้นต่างประเทศ หรือว่าลงทุนพันธบัตรต่างประเทศ เพราะว่าค่าเงินเยนของประเทศตัวเองเนี่ยอ่อนค่ามาโดยเกือบจะตลอดทาง นอกจากนั้นดอกเบี้ยต่างประเทศนั้นก็สูงกว่าดอกเบี้ยประเทศตัวเองด้วย และทำไมถึงจะไม่ไปลงทุนต่างประเทศใช่ไหมครับ แต่พอเทรนด์ตัวนี้มัน reverse กลับมานะครับ เป็นแน่นอน อาจจะเห็นทิศทาง fund flow ตัวนี้เป็นตัวหนุนทำให้กระแสเงินเปลี่ยนทิศค่าเงินเยนมีแนวโน้มแข็งค่าเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะครับ และประเด็นที่ 3 implications ต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นของเขาเองเนี่ยครับ ทุกท่านคงทราบดีนะครับว่ายอดขายประมาณครึ่งหนึ่ง ของบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ในดัชนี Topix นี้มาจากต่างประเทศนะครับ และถ้าค่าเงินเยนแข็งค่านี้ การ convert เงินหรือว่ารายได้ที่อยู่ในรูปแบบของสกุลเงินต่างๆ กลับมาเป็นค่าเงินเยน มันจะได้เยนน้อยลงเนี่ยครับ มีผลทำให้รายได้หดตัวกำไรก็จะถูกกระทบ performance ของหุ้นเองเนี่ยก็จะดูไม่ดีนะครับ อย่างที่เราทราบกันเวลาค่าเงินเยนอ่อนที่ไรเนี่ยหุ้นญี่ปุ่นก็กระดีกระดามีการปรับเพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าเกิดค่าเงินเยนแข็งค่าหุ้นญี่ปุ่นจะถูกกดดัน แต่ก็จะมี winners อยู่นะครับหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากภาวะดอกเบี้ยมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นมานี้ ก็คือหุ้นกลุ่มที่ตลาดไม่เหลียวแล แล้วเป็นซอมบี้มาหลายสิบปี หุ้นกลุ่มพวกนั้นคือกลุ่มธนาคาร กลุ่มประกัน กลุ่มพวกนี้เองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้ benefit นะครับเชิงบวกจากภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น เพราะว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ญี่ปุ่นที่ใช้ในการปล่อยกู้ เทียบกับอัตราดอกเบี้ยที่ใช้ในการฝากเงินนี้ พอมันถ่างขึ้นมาปุ๊บเองเนี่ยกำไรมันจะดูดีนะครับหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้โดยเฉพาะในฝั่งของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันถูกมากๆ มีโอกาสจะเห็นการ re-rate แล้วก็กำไรมีโอกาสที่จะโตดีขึ้นด้วย กลุ่มนี้น่าสนใจนะครับ ถ้านักลงทุนเองเนี่ยมองว่าสุดท้ายแล้ว bond yield ญี่ปุ่นมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นมานี้ อาจจะเห็นรอบใหญ่รอบใหม่ที่หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในฝั่งของประเทศญี่ปุ่นนี้จะกลับมา outperform นะครับหลังจากก่อนหน้านี้ที่ underperform มาหลายสิบปีทีเดียว implication ถัดไปนะครับหนี้สินต่อ GDP ของญี่ปุ่นที่เยอะแบบนี้นะครับคำถามก็คือว่ามันจะ sustain ได้หรือเปล่านะครับถ้าดอกเบี้ยมันขึ้น เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยกว่า 20%ของรายจ่ายรัฐบาลเนี่ยต้องไป funding ให้กับหนี้ตัวเองเนี่ยครับก่อนหน้านี้อาจจะโชคดีนะครับเพราะว่าหนี้ของรัฐบาลญี่ปุ่น ดอกเบี้ยมันต่ำอยู่ที่แถวๆศูนย์นะครับ ถ้าหนี้มันปรับเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเองเนี่ยภาระรายจ่ายของรัฐบาลก็จะปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ตลาดกังวลมากๆนะครับ ถ้าดอกเบี้ยของประเทศญี่ปุ่นปรับเพิ่มขึ้นมา รายจ่ายของรัฐบาลมีแนวโน้มแย่ลงหนี้สินก็จะบวมขึ้นมาอีก มันจะเป็น loop ที่ทำให้ญี่ปุ่นเองเนี่ยติดกับดักหนี้ของตัวเองนะครับแย่ลงไปเรื่อยๆค่าเงินเยนจากเดิมที่ควรจะแข็งค่าจากทิศทางกระแสเงินเนี่ยที่ไหลกลับเข้าหาประเทศตัวเอง แต่อาจจะกลับมาอ่อนค่าแรงๆได้นะครับถ้านักลงทุนไม่เชื่อแล้วว่ารัฐบาลประเทศญี่ปุ่นจะมีความสามารถในการใช้หนี้ประเทศตัวเอง อันนี้ต้องติดตามเลยนะครับ ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่extreme มากๆ แต่โอกาสถือว่ายังจำกัดอยู่นะครับ เพราะอะไร ปัจจุบันประเทศญี่ปุ่น ยังมีสถานะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ ก็คือ current account เนี่ยยังเป็นบวก และด้วยอานิสงส์ของประเทศญี่ปุ่นที่ส่งออกมากกว่านำเข้ายาวนานมาหลายปีต่อเนื่องกันเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศอันดับหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าหนี้ของประเทศอื่นๆ มันมีเทอมอันหนึ่งนะครับชื่อ Net International Investment Position ก็คือถ้าเอาสินทรัพย์ที่ญี่ปุ่นถือนอกประเทศเทียบกับภาระหนี้แล้ว ต้องบอกว่าภาพรวมของประเทศญี่ปุ่นนี้ดูดีกว่าทุกประเทศบนโลกนี้เลยนะครับ ก็อาจจะสรุปได้ไวๆว่าถึงแม้หนี้สินต่อ GDP มีความเสี่ยงอยู่ แต่ความเสี่ยงนี้อาจจะยังไม่ต้องกังวลมากนักนะครับ และ implication ถัดมานะครับ เราจะมาเจาะลึกเพิ่มกับประเทศญี่ปุ่น ผลกระทบกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ ภาวะการกู้ยืมในภาพรวม จะถูกกระทบมากน้อยขนาดไหน มาที่ตลาดบ้านก่อนนะครับ กว่า 60% ของสินเชื่อบ้านญี่ปุ่นนั้น ดอกเบี้ยเขาไปผูกกับอัตราที่เป็น variable นะครับคือเป็นการลอยตัว เพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมานี้ ก็จะมีผลกับภาระการใช้จ่ายของภาพรวมครัวเรือนของประเทศญี่ปุ่น ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ซึ่งทาง Research Partner ของเราเองเนี่ยไปทำการประเมินกันออกมานะครับว่าทุกๆ 10 สตางค์ของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของญี่ปุ่นที่ปรับเพิ่มขึ้นมานี้ จะกระทบภาคครัวเรือนเองเนี่ยให้มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น รวมกันต่อปีนะครับประมาณ 1 แสนล้านเยนเยอะไหมครับ อาจจะดูเหมือนว่าแสนล้านเยนมันเยอะใช่ไหมครับ แต่พอไปเทียบกับรายได้ของเขาเองเนี่ย Impact น้อยมากๆนะครับ คิดเป็นประมาณ 6 basis point เท่านั้นเอง ไม่ได้เยอะอะไรเลย ก็ถือว่ายังพอโล่งใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าผลกระทบต่อตลาดบ้านอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นขนาดนั้น ถัดมานะครับ เราจะมาดูผลกระทบต่อภาคบริษัทเอกชนของประเทศญี่ปุ่นกัน ตอนนี้บริษัทต่างๆ มีภาระหนี้ไม่ว่าจะผ่านจากธนาคารที่ไปกู้ยืมกันมา หรือออกหุ้นกู้มานี้ จ่ายดอกเบี้ยไม่ถึง 1% นะครับ จ่ายเพียงแค่ 0.9% เท่านั้นเอง และอายุของเขาเฉลี่ยรวมกันอยู่ประมาณ 7 ปีนิดๆอาจจะไม่ได้มีปัญหานะครับ ถ้าธนาคารกลางญี่ปุ่น ตัดสินใจใช้นโยบายผ่อนคลายลดลง มีการปรับดอกเบี้ยขึ้น เพราะว่ากว่าจะทำให้ภาพรวมของการกู้หนี้ยืมสินเองเนี่ยไปเจอภาพดอกเบี้ยที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องอาศัยการ roll over หนี้สินที่มีมาก่อนนะครับให้มันหมดอายุ แล้วก็กู้ยืมที่อัตราที่แพงขึ้น อาจจะไม่เป็นประเด็นขนาดนั้น แต่ที่แน่ ๆ ถ้าขึ้นเร็วเกินไป แล้วขึ้นไปในกรอบที่ตลาดเอง กลัวว่าจะมีความเสี่ยง ก่อให้เกิดหนี้เสียนั้น จะกระทบถึงความมั่นใจโดยรวมนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเองเนี่ยอาจจะถูกกระทบได้ ภาระของการปล่อยสินเชื่อ พอมันหยุดปุ๊บ สภาพคล่องที่มันหายไปจากตลาด อาจจะทำให้ปัญหาต่างๆ มันปูดขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องจับตาดู ก่อนจะจากกันไปในสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วย 2 ไอเดียหลักๆ อันแรกนะครับ ทาง Research Partner ของเราได้ไปถามนักลงทุน strategist ผู้จัดการการลงทุน ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่น จะมีการปรับเปลี่ยนนโยบาย yield curve control นี้ไปจนถึงนโยบายดอกเบี้ยติดลบอย่างไรในปี 2023 หรือในอนาคตข้างหน้า ต้องบอกว่าเสียงแตกมากเลยนะครับ และกว่า 1 ใน 3 เองเนี่ยตอบว่าไม่รู้นะครับ โอ้โหนานๆทีจะเจอกันทีนะครับ ก็เป็นตัวสะท้อนนะครับว่าณตอนนี้ visibility เองเนี่ยต่ำมากๆ เพราะเรากำลังไปเจอผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคุโรดะจะไปหมดอายุของเขาแล้วก็เกษียณเนี่ยในช่วงที่เรากำลังจะถึงเนี่ยครับแล้วภาพต่างๆ ด้วยการที่ยังไม่รู้ว่าผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนไหนจะเข้ามา และจะสื่อสารอย่างไรเองเนี่ยก็ทำให้ความเสี่ยงนี้อยู่ระดับที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับและ key idea อันสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะครับอาจจะเห็นว่าทิศทางของดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นมานี้ เป็นสิ่งที่น่ากังวล โดยเฉพาะต่อภาคธุรกิจของประเทศญี่ปุ่นนั้น แต่มองมุมกลับนะครับประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เก็บหอมรอมริบมาอย่างยาวนาน ภาวะการเติบโตที่ต่ำนี้ทำให้ภาพรวมของนักลงทุนรวมถึงผู้บริหารเองเนี่ยรัดกุม conservative กว่าประเทศใดๆในโลกเลยนะครับ ดูได้อย่างไรนะครับ ไปดูจากสัดส่วนการถือเงินสดเนี่ยครับของบริษัทที่จดทะเบียนในดัชนี Topix สูงที่สุดนะครับและขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับดัชนีหุ้นหลักๆ ในประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ ถ้า เริ่มเห็นทิศทางของดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นมานี้ บริษัทที่จดทะเบียนในประเทศญี่ปุ่นจำเป็นที่ต้องใช้เงินสดนี้เพื่อก่อให้เกิด productivity ที่เพิ่มขึ้น จากเดิมปัจจุบัน ROE หรือว่า Return on Equity ของบริษัทในประเทศญี่ปุ่นนี้ที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาหลายสิบปี ถ้ามันปรับเพิ่มขึ้นมานี้ อาจจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จุดชนวนสร้างความน่าสนใจให้กับการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่เป็นภาพยาวนะครับ แน่นอนทุกๆความเสี่ยงก็มีโอกาสเสมอสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับ คอนเทนต์ดีๆของทางช่อง EDGEinvest เองเนี่ย อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันนะครับ แต่จะให้ดีที่สุดเองเนี่ย คือก็กดกระดิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเวลามันมีคอนเทนต์ใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ มันก็จะไปขึ้นฟีดแรกๆของทางแอป YouTube ของพวกท่าน ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile